ครับ ก็สวัสดีนะครับ พี่น้อง FC แฟนช่องหนองแสงชาเนลนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาเพื่อพ้อพี่พ้อน้อง มื้อแลงค่ำๆ กับของวันที่ 15 มีนาคม 2566 ซึ่งในชุดนี้นะครับ ในชุดนี้ก็สิเป็นชุดสรุปนะครับ สรุปที่ว่าตัวเลขตัวเบอร์แต่ละอาจารย์แต่ละสำนักที่ทางช่องเฮาได้นำเรียนไปนะครับ นำลงช่องไปแล้วนั่นนะครับ ที่นี่ก็มาสรุปในโค้งสุดท้าย เพราะว่านะครับ แต่ละอาจารย์แต่ละสำนักนะครับ ก็บางอาจารย์ก็บ่คือกันนะครับ ตัวเลขอาจสิบ่คือกันนะครับ แต่ละอาจารย์เพิ่นก็สิคำนวณได้ แต่ละบางอาจารย์ก็เพิ่นก็ฝัน บางอาจารย์เพิ่นก็คำนวณ
อย่าลืมนะครับกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำนะครับ กดกระดิ่งพร้อม
สำหรับวันนี้นะครับ วันที่ 16 มีนาคม 2566 คือมื้ออื่นนะครับ ก็ยังพอมีเวลาอยู่ประมาณสักครึ่งมื้อ มื้ออื่นเนาะ ไปเช้าหาเที่ยง บัดหาไปหาซื้อได้ หรือว่าผู้ใดซื้อได้แล้วก็ดีใจนำเด้อครับเด้อ บัดเทื่อมันถืกเนาะ <laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับเด้อ บ่แนะนำให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาเบิ่งครับ มาเบิ่งชุดแรกก็แล้วกันนะครับ สำหรับมื้อนี้ เอาต้นตำรับเลยครับ ต้นตำรับเลยครับ ต้นตำรับของอาเจคำนวณแม่นนะครับ เพิ่นก็สิคำนวณให้ตั้งแต่มื้อที่แรกนะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอไว้ นี่คือชุดของเจคำนวณแม่นครับ เจคำนวณแม่นเพิ่นให้มา <coughs> แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ให้มาสูตรหนึ่งนะครับ ได้มา 814 นะครับ สูตรที่สองได้ 6 กับ 7 นะครับ ซึ่งกับผมก็เบิ่งสูตรที่สองนี่ค่อนข้างจะมาดุมาบ่อย มาเกือบประจำนะครับ 50 60 งวดนี่ 50 กว่างวดนี่ สิผิดอยู่ดอกประมาณสักสองสามเทื่อนะครับ สามสี่เทื่อนี่ประมาณนี้แหละ บ่เกินนี้นะครับ ก็คือมันเข้ามาประจำนะครับ สำหรับเลขชุดนี้นะครับ เลขชุดนี้นะครับ สิเข้ามาประจำ 6 กับ 7 วันนี้นะครับ ก็เพิ่นก็จับคู่มาให้หกชุดนะครับ จับชุดมาให้หกชุดก็มี 86 87 16 17 นี่คือจับชุดบนมาใส่ สูตรหนึ่งมาใส่สูตรสองนะครับ แล้วก็ 46 47 นี่คือของเจคำนวณแม่นนะครับเนาะ เพิ่นให้มาแคปหน้าจอมาพี่น้อง เป็นเลขซื้อเลขหา มักกะจัด ขัดกะผ่านนะครับ มาอาจารย์ที่สองนะครับ นี่คือตัวเลขตัวเบอร์ของปู่กูแก้วนะครับ เป็นหยังผมจังมาเอาตัวดีมา ตัวเด็ดมาสรุป แต่ผมก็บ่ได้เอาสำนักอื่น สำนักที่ว่าเคยติดต่อเพิ่นนะครับ เพิ่นเคยให้ทางช่องเฮา เฮาก็เอานำเพิ่นมาสรุปอีกทีหนึ่ง ของปู่กู่แก้วนะครับ งวดนี้เพิ่นวิ่งบน 6 กับ 0 มาล้านเปอร์เซ็นต์ มาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเด้อ เพิ่นจับชุดมาให้ 703 03 07 แล้วก็ล่าง 61 16 06 ไม่ต้องกลับเพิ่นว่า ชุดเด่นสามตัวมาสองตัวคือ 048 พี่น้อง มีตัวถืกบ่ มีตัวมักบ่นะครับ มีตัวมักบ่ ซึ่งงวดก่อนเพิ่นก็เข้าเพิ่นมา รู้สึกว่าสิมาสอง มาอีหยังล่ะ จำบ่ได้นะครับ แต่ว่าก็คันไปจับชุดสองตัวข้างหน้าก็เข้านะครับ ซึ่งว่าเลขตัวนี้ก็ดังนะครับ 07 ก็ดัง หาแทบจะบ่ได้นะครับ ยัง 03 ก็สิมีบ่ ผมก็บ่ทันรู้จักนะ ผมไปหารอเบิ่งอยู่ แต่ว่าหาลางแผงก็มี หาลางแผงก็ ผมก็ยังบ่ทันได้สรุปนะครับ บ่ทันได้ คือหายังบ่ได้ ว่าซอยไง แต่ว่าเพิ่นก็เข้ามาประจำของหลวงปู่กู่แก้วนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ แล้วแคปหน้าจอไว้ แคปเป็นช่วงๆ ก็ได้กันครับ แคปเป็นช่วงๆ แคปข้างบน แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ ชื่นชอบก็จัด ขัดใจก็ผ่านนะครับเด้อ สำหรับสูตรของหลวงปู่กู่แก้วครับ มาของนะครับ ชุดล่างของปู่ 45 จะย่อจักหน่อยหนึ่ง <laughs> จะย่อจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าผมเอาไว้หน้ารถ จักไปถืกอิหยังบุนี่นะครับ ปู่ 45 นะ เพิ่นก็ให้ล่างตรงๆ มา 73 นะครับเนาะ 73 03 นะ 03 เข้ากับหลวงปู่เนี่ย 03 กับหลวงปู่กู่แก้วนะครับ ก็มาตรงกันนะครับ 03 แล้วก็ 79 นี่คือชุดล่างของปู่ 45 นะครับเด้อ ชุดล่างนะครับ ชื่นชอบก็จัด แคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอหรือจดไว้ หรือบ่ทันเด้ว่าซั่นก็เฮาก็หยุดคลิปไว้นะครับ หยุดวิดีโอไว้แล้วก็จดเอานะครับเนาะ เสี่ยงมื้อแลง เสี่ยงให้มันได้ แล้วก็มื้ออื่นเช้าก็ไปจัดการนะครับ และเลาะตลาดหาซื้อลอตเตอรี่ซะตัวเนาะ นี่คือชุดล่างของหลวงปู่ 45 หรือว่าหลวงปู่ต้นเศรษฐี อาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะ มาเบิ่งชุดบนนะครับ ชุดบนของเพิ่นนะครับ งวดวันที่ 15 เนี่ยเพิ่นจัดชุดมาให้ 82 83 92 93 ก็เลขบ่หลายนะครับ สี่ตัว สี่ชุดครับ สี่ชุด สำหรับเพิ่นจับชุดมาให้ก็สามชุดคือกัน เอ้ย สี่ชุดคือกันนะครับ ชุดบนเมื่อตัวเดียวกันนะครับเนาะ ชุดบนนะครับ สามตัว แล้วก็สองตัวนะครับ แคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอไว้ หรือว่าแคปบ่ทันก็ หรือว่าหยุด สต็อป หยุดคลิปไว้นะครับ จดเอาก็ได้นะครับเนาะ มาของไผบัดทีนี้นะครับ ของปู่วัดป่าอุดร ปู่วัดป่าอุดรนี่ก็เข้ากันอีกเด้อพี่น้อง ของหลวงปู่กูแก้ว 703 ของหลวงปู่วัดป่าอุดรนะ เพิ่นเป็นเลขสองสต็อก เอ้ย สองสเต็ก สองสเต็ปนะครับเนาะ โอ้ย ออกเสียงบ่ชัดเจน ต้องขออภัยหลายนะครับ คนอีสานจังซี่ล่ะ หางเทื่อก็ออกเสียงชัด หางเทื่อก็ออกเสียงบ่ชัด ก็แล้วแต่นะครับเนาะ ปู่วัดป่าอุดรนะครับเนาะ เพิ่นให้วันที่ 16 มีนาคม 2566 เลขปู่ย่านะครับ เลขปู่ก็ 07 นะครับ เลขย่าก็ 42 ปู่ย่าตัวนี้หมายถึงว่าคล้ายๆกับหมอธรรม หมอธรรมนะ เพิ่นย่างเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่ามีจิตสัมผัสอีหยังประมาณนี้นะครับเนาะ ผมก็บ่สามารถสิคักปานใดนะครับ ผมก็ค่อนข้างสิลืมนิดหน่อยๆ คลับคล้ายคลับคลาประมาณนี้นะครับเนาะ เพิ่นปู่บอกเพิ่น 07 ย่าบอกเพิ่น 42 ก็บ่หลายชุดนะครับ แต่ว่าก็กันไว้ เพิ่นว่ากันไว้ 01 97 แล้วก็ 24 สำหรับสามตัวเม็ดเดียวนะครับ ปู่วัดป่าอุดรนะครับ เพิ่นให้มา 370 เอ้ย 372 นี่เป็นเลขพระภูมิ เลขภูมิเจ้าที่ ภูมิปู่ ภูมิปู่เนาะ เพิ่นว่าภูมิปู่ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวกันก็คือ 107 407 นะ บ่หลายชุดนะครับเนาะ นี่คือสูตรของหลวงปู่วัดป่าอุดรนะครับ เข้ามาบ่อยคือกันครับ เข้ามาบ่อยคือกัน เข้ามาดูนะครับเนาะ มาต่อไป ไปสีไวจักหน่อยหนึ่งนะครับ ไปสีไวจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่า <laughs> ย่านมันยาวเกินไปนะครับ ย่านมันยาวโพดนะครับ มาอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็คือหลวงปู่ซุ่มเงียบ หลวงปู่ซุ่มเงียบนะครับ ก็เพิ่นก็ให้มาครับ ให้มาก็คือ แน่ เด่น 6 กับ 7 6 กับ 7 ตัวเดียวกันกับของเจคำนวณแม่นนะครับ เด่น 6 กับ 7 มีสูตรที่ 2 นะครับ เพิ่นจับชุดมาให้ 768 นะครับเนาะ 569 75 76 67 65 79 ตัวกัน 69 เอาแคปหน้าจอไว้ได้อพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ ชื่นชอบก็จัด ขัดใจก็ผ่านนะครับเนาะ มา เอาไปไวครับ ไปไว ปู่วัดป่าอุดรอีกชุดหนึ่งนะครับ เนี่ย ปู่วัดป่าอุดรอีกชุดหนึ่งนะครับเด้อ นะครับ เพิ่นให้มาบน 954 54 แล้วก็ล่าง 42 บ่หลายพี่น้อง ให้ รู้สึกว่าสิเป็นโค้งสุดท้ายบ่ คือประมาณนี้แหละนะครับ เพิ่นให้มาเท่านี้นะครับ โค้งสุดท้ายหรือว่าแม่นบ่ คือผมก็จำบ่ได้เด้อ เอา ของปู่วัดป่าอุดรเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ กดย้อนหลังเบิ่ง แต่ผมก็เป็น ไปไวจักหน่อย เวลามันจะหลายโพด เวลามันจะหลายเกินไป มาของเจ๊คำนวณแม่น สูตรเก้าชุดเทวดา เก้าคู่เทวดา แคปหน้าจอพี่น้องก็หลายจะน้อยเก้าชุดนะครับเนาะ เนี่ย เข้ามาคือกันนะครับ 0 กับ 7 2 กับ 7 เพิ่นเน้นทางนี้นะครับ 27 07 สำหรับ 11 ก็บ่เด่นปานใดนะครับ 18 28 เบาๆ แต่รองนะครับ เน้นก็คือ 07 กับ 27 เก้าชุดเทวดานะครับ เพิ่นจับชุดมาให้มี 3 กับ 7 แล้วก็ 01 012 เนาะ 012 012 แล้วก็ 718 จับชุดมาให้เก้าชุดพอดีนะครับ แคปหน้าจอพี่น้อง เก้าชุดเทวดา สูตรเก้าคู่เทวดาของเจ๊คำนวณแม่นนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรสอง สูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดก่อนมีหกตัว ชุดนี้มีเก้าตัวนะครับ ชื่นชอบก็จัด ขัดใจก็ผ่านนะพี่น้องเด้อ มาของอาจารย์ท่าน อบต. โอ้ อยากหลายอยู่เด้พี่น้อง หลายตาพุ่นละ <laughs> อบต. เพิ่นนะครับ อบต. เพิ่นก็เป็นเซียนท่านหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการคำนวณการคิด หลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็ส่ำนี้ก็บ่หลายดอก แต่ว่ามันหัก เพิ่นพอเพิ่นเด่นมาให้อยู่ 03 03 เขาก็หลายอาจารย์นะพี่น้องเด้อ อาจารย์หลายๆ อาจารย์ก็เข้าอยู่ 03 03 43 83 ฟันไปที่ 3 นะครับเนาะ ผมก็สิบ่ไล่มาสุดโตนะครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้ ก็ไปพิจารณาเบิ่งนะครับ สำหรับสูตรของท่าน อบต. ครับ มาอาจารย์สุดท้ายนะครับเนาะ อาจารย์สุดท้ายสำหรับคลิปนี้ ของหลวงปู่ขุน เกจิทางด้านการคำนวณ <laughs> นะครับ เกจิทางด้านการคำนวณ เพิ่นฟันไปที่ 0 ล้านเปอร์เซ็นต์ 0 มาบนล่าง ล้านเปอร์เซ็นต์ เพิ่นว่านะครับ มีตัวใดนะพี่น้อง ก็มี 00 05 09 70 14 แบบ 15 85 กันไปที่ 52 25 นะครับ คือตัวกันของเพิ่น แคปหน้าจอไว้นะพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอไว้ สำหรับสามตัวนะครับ ก็มี 000 800 970 870 ซึ่งสำหรับ 70 นี่ก็เข้ากับ ตรงกับของหลวงปู่กู่แก้ว ของเจ๊คำนวณแม่น เจ๊คำนวณแม่นเป็น 07 เนาะ หลายๆ อาจารย์อยู่เด้ครับ หลายอาจารย์อยู่นะครับ เขา แล้วก็มา 705 805 905 205 เพิ่นว่ารูดศูนย์ไปเลยว่าซั่น เพิ่นว่า เพิ่นก็จัดหนักไว้เด้ ปู่เพิ่นก็จัดหนักคือกันนะครับ ลอตเตอรี่บ่เต็มยามแล้วบ่ปานนี้ <laughs> เนี่ยครับ ช่วงตอนผมโทรสัมภาษณ์เพิ่น สัมภาษณ์เพิ่นก็ โอ้ เพิ่นว่าคันบ่ออกชุดนี้นี่ก็ เอ้ย เตนอนแช่น้ำพุ้นละว่า <laughs> เพิ่นว่าฮ้อน หมายถึงว่าเหงื่อแตกเหื่อแตนน่ะนะ ความหมายก็ได้เนาะ <laughs> ก็แม่นบ้านเฮาก็ว่า โอ้ย ยางตายออกพุ้นเด้ สิว่าสตัวบ่ครับ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ อันนี้ผมก็ขออนุญาตเด้อ หาลางเทื่อมันก็อาจสิเว้าบ่ถึงศัพท์ของครูบาอาจารย์ของพระเพิ่นนะครับ ต้องขออภัยหลายนะครับ เพิ่นเน้นไปที่ 05 นะครับ กับ 70 สำหรับชุดสองตัวนะครับ เด้อ เน้นไปสองตัวก็คือ 05 กับ 70 สำหรับเลขชุดสามตัวก็เพิ่นเน้นไปที่ 970 870 สรุปคือเด่นคักก็คือ 70 รองก็คือ 50 นะครับ สำหรับเลขหลวงปู่ขุน เกจิทางด้านการคำนวณนะครับ ของอุดรธานีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่ให้น้องมีโชคมีหมานกันสุขุสุคนเด้อครับเด้อ